สวัสดีค่ะ Popklin ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเกี๊ยวซ่ากันจ้า แป้งสาลีหนึ่งถ้วยกับอีกครึ่งถ้วยนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยหรือน้ำอุ่นก็ได้ เกลือหนึ่งช้อนชา ผสมและนวดหมักไว้ สามสิบ นาที ต่อไปเราจะมาทำไส้เกี๊ยวซ่ากันนะคะ ใช้หมูหรือไก่ก็ได้ หมักด้วยพริกไทยขาวเกลือรสดีน้ำตาล น้ำตาลทรายซอสขาวแล้วก็หมัก หรือจะหมักด้วยสูตรพิซซ่าก็จะแปลกดีก็จะมีซอสพริก พริกไทย ผงปาปริก้าแล้วใบไม้ที่เขาใส่ในพิซซ่านะคะ ใส่กะหล่ำปีลวกแล้วบีบน้ำออกให้แห้ง ผสมและหมักไว้สักสิบนาทีนะคะ เราค่อยมาห่อนะคะ ก็ผสมหมักพักไว้นะคะ แล้วก็มาปั้นแป้งนะคะ รีดแป้งแล้วก็นำมาห่อนะคะ มานวดแป้งต่ออีกสักสิบนาทีนะคะ หลังจากที่หมักแป้งทิ้งไว้แล้ว มันก็จะนิ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำมารีดนะคะ แบ่งแป้งออกเป็นตัวๆนะคะ แล้วก็รีดเป็นแผ่นๆเล็กๆนะคะ วงกลมๆนะคะ แล้วก็พร้อมห่อเลยนะคะ
คนเราไม่ได้เกิดมา คนเราไม่ได้เกิดมา เพื่อให้คนทั้งโลกรัก
จึงไม่แปลกนะ
จึงไม่แปลกนะ
ที่จะมีคนรัก
ที่จะมีคนรักและคน
และคนเกลียด
เกลียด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 
เกลียด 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 เกลียด
อโหสิกรรมให้แก่สัมภเวสีสีทุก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 ทุกตอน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  จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันเลย